ตอนนี้นะคะ ดากำลังจะแกะพระชัยเป่งย้งนะคะ คุณลุงบอกว่าเก็บตั้งแต่ยังไม่ดังใช่ไหมจ๊ะ ขออนุญาตแกะนะ อันนี้คุยราคากันแล้วราวๆ80,000คุณลุงเอาทองกลับบ้านใช่ไหม
เราไปใส่ก็ได้
ให้ทองหนูด้วย
อืม
ให้ไหม
ได้
ใจดีจังเลยคุณลุง เดี๋ยวแกะให้แท้ก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แกะเสร็จแล้วค่ะพี่ PFC ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โค้ดชัดเจน เดี๋ยวดาขออนุญาตลงกล้องนะคะ จะมี3โค้ดด้วยกันนะคะ มา ลงกล้อง โค้ดไม่ค่อยชัด70,000ได้ไหมคุณลุง ได้ไหมจ๊ะ
ตกลง
ปล่อยเลย คุณลุงเอาทองกลับก็ได้นะ น้องดาไม่ซีเรียส
เออ
ทองแกะออกมา
ก็ดีแล้วก็ถึง81,000แล้วตั้งใจจะขายสัก100,000ด้วยซ้ำ
คุณลุงอยากตั้งใจขาย100,000
อืม
ไม่ไหว
80,000ก็เอา จะขอให้เราก็
คุณ
มาให้ดู
ลุงบอกว่ามีอย่างอื่นด้วยเพิ่มเติมคุณลุงขอ80,000จบให้คุณลุง